ไม่มีเสียงอะไรเลยเพราะทั้งนั้นกูก็ปิดเสียงไม่มีเสียงอะไรไงตายถ่ายยังเนี่ยถ่ายแล้วถ่ายกันกูแม่ไม่ปิดเสียงนี่เลยกูเพิ่มเสียงละเพิ่มเสียงให้มันดังขึ้นนี่จะลองดูว่าจริงเนี่ยจริงทำไมไอพวกนั้นนี่เนี่ย เกมที Eu, I mean? ่ไม like. ่มีเสียงยู่แล้วจะพูดก็พูดไปเลยใช่แล้วมันก็ไม่มีเสียงไม่เป็นเสียงพี่จะพูดได้กูพูดกูพูด่นพูดกูพูดกูพลดกดกึพูดกูพดกดกูพูดกูลูดกูดดกเบดียพกกไดกูเูดกู่ดีูพดกูพเลู่รอดกูพูดกูดกูพูดกูพูดก่ดพูด กูฝีมือของกูก่อนอะไรแค่สองนาทีก็พร้อมต้องกูนานโหดเลไปเดี๋ยวมองกูก็เล่นได้อยู่ไอไหนเนจะโหดไปไหนเน,นี่ยนี่ไงนู่นกี่ไงจะโหดยู่เปล่าความดันกูขึ้นแล้วความดันกูขึ้นแล้ว ดันมากไอ้นกเฮีย่เพิงทำฝันของกูพังอ่ะฮะเฮ้ยเกือบเกือบจะหนึ่งพันละกูจะทำเฮี่ยกว่าเขาเดือดแล้วนะเมื่อกี้เลยแหละที่กูตายเดี๋ยวพันแล้วนะไอ้ก็พื้นเริ่มสั่นล้ว กูกำลังกูกำลังกูกำลังแค่กูกำลังแคสมาธิไ้เาไ่ดเรไม่ถอเตากูยิบไายิบไปเทียยังไม่พอไม่มึงตายแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่พดบยากาเนาะเออแค่กับกูไหม